หนักไหมลูก ยายร้านขายของปิดเหรอยาย ร้านขายของอ่ะ ร้านขายของ ใช่จะซื้อน้ำครับ จะซื้อน้ำอะครับ จ้า
ไม่มีทำอะไรเลยนะ
ไอ้เมื่อกี้ตัวกินปลาใช่ไหมเนี่ย อืมอืมอืมซ้ำแม่งเลยอืมอืมอืม
เย็นเย็นว่ามันจะเข้าจะพลากเข้ามา
ไปแล้ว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 
เย็นใจเย็นอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น
มีแต่ลูก มีแต่ลูกกระดอยไว้
เอาแม่งลูกกระดกลูกกระดกแม่งแดก
ให้มันกินเถอะเนาะ
เราเอาอย่างเดียว
เอาอย่างเดียวชั่วโมงนี้ กอบกวยได้กอบกวยก่อน
เกี่ยวอะไรบอกไม่ให้หมุนไม่ให้หมุนแล้วก็ดึงขึ้นให้
ปุ่นปุ๊บกินปั๊บ
มาอยู่ใกล้ๆหน่อยนะ อืม
ไหนอยู่ไหนอะ ตัวไม่โต
โอ้คาวาอี้ <laughs> ขอบคุณครับ คาวาอี้อ่ะ
ตัวได้เดียว
ไอ้ขอบคุณครับโอ้ เฮ้ย
焦るわ人のお手伝いしてばっかりだ。
โอเค อือ เย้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 
頑張るよ。ได้แล้วน้อง
เอาเว้ย โอ้โหโดนอีกแล้ว โอ้โหโดนแน่นอน ทาโมทาโม นี่ก็โดน โดน
เอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อน
โมอีไกโมอีไก
มองไม่เห็นเนี่ยไม่ได้มองเห็นนะเนี่ย
มึงหอมนี่หว่าเนี่ย
ไม่เห็นด้วย
โอ้มึงหอมนี่หว่า
ระวังลื่นนะ
อุ้ยหมึกหอมเว้ยกูได้แต่หมึกหอมเว้ย
เออตัวใหญ่เยอะ
เออ
ลื่นนะ
เออ
นี่หมึกหอมไซส์สวยเลย Big size big size
เยอะแยะ
โอ้来た来た来たมาแล้วหมึกกระดองครับหมึกกระดองสามโลต้องมีでかいな
ดองมันกระดอง
หมึกดองพี่หมึกกระดองแหละ
ดองมันกระดองไอ้เหี้ยจะตักยังไงวะ
แมงดิ่งเออติค่าโอ้ยไม่ได้ข้างหน้าไม่ได้ข้างหน้าไม่ได้ชิปโปชิปโปชิปโป
ไม่ไม่
ชิปโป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 
เอา
そうありがとうございます。おーでかでかおどうしよう。ああおーได้แล้วอุ้ย I love you มาทันทีไอตัวสองนิ้วไอหามึง
เฮ้ยเดี๋ยวหลุดหลุดไปเยอะหลุดไปเยอะ
これはしっかりかかってる。うわうわでかっ。これはでかいなー。わうー面白い。うーん、かわいいね。お
でかいな、それ。
おおที่นี่ดีกว่ากลับแล้วกลับแล้วครับ
一人分の天ぷら用と刺身用だけ。
โอ้ไม่มีคอนเทนต์ลง YouTube เลย